โอ้ โอ้ โอ๊ย แม่ มันเหมือนมีก้อนหินก้อนเท่าบ้านหล่นใส่หัวเข็มเลยนะ
อ่ะเอาแอปเปิลไปกินแก้กลุ้ม อุ้ย ลืมไปว่าแกเกลียดแอปเปิล
เฮ้ยรู้สึกช่วงนี้ทำบาปไม่ค่อยขึ้นยังไงก็ไม่รู้อะ
เอาน่าอย่าเพิ่งถอดใจมารยาหญิงนี่มีตั้งร้อยเล่มเกวียนแกเพิ่งงัดมาใช้แค่ไม่กี่เกวียนเองนะ
หรือว่า จริงๆแล้ว พีทเขาจะลืมเข็มไปแล้ว เอ๊ะหรือว่าจริงๆแล้วพีทเขาเป็นคนดี หรือว่าจริงๆแล้วพีทเขา
หรือว่าผู้ชายสมัยเนี้ย เร่เหลี่ยมมันจัดมากเลยผู้หญิงอย่างพวกเราเนี่ยตามไม่ทัน
หมายความว่ายังไงอะแม่
อ้าว ก็แต่พีทเนี่ยนะอาจจะกำลังเล่นเกมอะไรอยู่ก็ได้ เพราะว่าก่อนหน้านี้ ก็เข้ามาเสนอตัวนะ พร้อมที่จะช่วยเหลือแล้วก็บอกว่ายังรักแล้วก็คิดถึงแล้วก็รอเข็มอยู่เสมอแต่อยู่ๆก็ตัดบัวไม่เหลือใยโดยเวลาอันรวดเร็วขนาดนี้ มันน่าแปลกไหม
คุณป้าพูดถูกค่ะ
อืม
ก็คงมีแต่นายหัวของแกละมั้งที่ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอะไรกับเขาเลยคุยด้วยนึกว่าคุยกับไม้บรรทัด
แต่ก็อย่าเพิ่งวางใจนะ หลังจากอกหักอย่างแรงในหัวของเข็มอาจจะกลายเป็นคนที่เราไม่เคยรู้จักเลยก็ได้นะ
ถ้าเกิดว่า คุณพิแสงเขาต้องกลายเป็นคนที่เขมไม่เคยรู้จัก ก็ขอให้เขาเป็นคนที่มีปากมีเสียงมากขึ้น เป็นคนที่โรแมนติกน้อยลง แล้วก็เป็นคนดีให้น้อยลงจะได้ไม่มีใครรักแล้วก็เหลือไว้ให้เขมคนเดียว
หืมเห็นแก่ตัวสุดๆอะ
ถ้าเข็มเขาคิดอย่างนั้นแล้วสบายใจก็ปล่อยเขาคิดไปเถอะหนูเนตร
โอ้โหแม่อะ
นี่แล้วแกจะทำไงต่อเรื่องพีท
นั่นสิต้องรีบๆเขาแล้วนะเวลาของเราเหลือน้อยแล้วนะ
เข็มรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจเลยว่าจะทำได้
ต้องได้ แผนการชั่วร้ายของเข็มต้องสำเร็จเชื่อแม่
<laughs> รู้สึกมีพิลึกเนาะ ไม่เคยเห็นแม่คนไหนเลยที่เขาจะสนับสนุนให้ลูกตัวเองทำชั่วเหมือนแม่เนี่ย
ทำชั่วเพื่อกระชากหน้ากากของคนชั่วออกมา ลบกับลบผลลัพธ์ก็คือบวกเคยเรียนปะเลขอะ
ตกเลขแต่ว่าท็อปอังกฤษแล้วก็พระพุทธศาสนากพอสรนสปชยะ นี่ คุณกลับมาหาฉันอีกทำไมอ่ะในเมื่อ
ผมจำเป็นต้องปฏิเสธคุณ คุณพิแสงตามคุณมาคุณรู้ตัวหรือเปล่า
ฮัลโหล ฉันถึงแล้วนะคะกำลังจะเข้าไปค่ะ
งั้นคุณเข้าไปร้องไหนก่อนได้เลยนะ จ้ะ
นี่เธอมาหาใคร
ฉันไม่ได้เป็นหญิงเหล็กนะคะพีท ฉันไม่ได้กินอุดมคติรักศักดิ์ศรีมีศีลธรรม ฉันไม่อยากอยู่คนเดียวอีกต่อไปแล้ว ฉันอยากมีใครสักคนอยู่ข้างๆฉัน แล้วฉันก็คิดได้ว่า ฉันไม่ควรปล่อยให้คุณหลุดมือ เพราะฉันยังรักคุณอยู่ คุณเป็นรักครั้งแรก และเป็นรักครั้งสุดท้ายของฉัน
ผมเสียใจด้วยนะเข็ม
อะไรนะ
ตอนเนี้ย ผมคงช่วยอะไรคุณไม่ได้ ผมขอโทษ เขายังคงไม่ลืมคุณ
มันจบแล้วล่ะ
อะไรจบเข็ม
ฉันหมายความว่า เขาตามฉันไปขนาดนั้น เห็นฉันคุยกับคุณขนาดนั้นเขาคงจบกับฉันแล้วล่ะ โดยไม่ต้องมีคำพูดอะไรอีก
แล้วคุณล่ะ
ฉันยอมรับค่ะว่า ฉันอาจจะชอบเขาอยู่บ้างแต่ว่า มันก็ไม่ได้มากไปกว่าการที่ฉันต้องทำหน้าที่เพื่อเงิน
แต่สำหรับผมผมไม่เคยจบ
พีท
แต่ผมพูดอย่างที่ใจคิดตอนนั้นไม่ได้ ทั้งๆที่ผมอยากจะกอดคุณ แล้วก็บอกคุณ ว่าผมพร้อมที่จะเป็นคนคนนั้นของคุณเสมอ ไม่เคยเปลี่ยนแปลง เพราะว่าผมรักคุณมากเกินกว่าจะปล่อยคุณไปได้ มัน มันอาจจะฟังเห็นแก่ตัวนะแต่ผม ผมไม่อยาก ให้เป็นแบบนี้เลย
ถ้าคุณรักฉันมากขนาดนี้แล้ว ทำไมคุณถึงทิ้งฉันไปแต่งงานกับคุณพิษณี
คือ ตอนนี้ผมต้องรีบไป เรา เจอกันอีกสักครั้งได้ไหม แล้วผมจะอธิบายเหตุผลทั้งหมดให้คุณฟัง
เหตุผลทั้งหมดที่เป็นความจริง เพราะว่า ฉันอยากให้เราทั้งสองคนเลิกโกหก ถ้าเกิดว่าเราจะกลับมาคืนดีกัน
แต่คุณอาจจะเกลียดผม
ไม่ค่ะ ฉันจะเข้าใจคุณ เราจะอยู่เคียงข้างกัน คอยให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เพราะว่าคุณคือคนที่ฉันรัก และฉันก็จะมีแต่คำว่าให้อภัยสำหรับคนที่ฉันรัก
เข็ม
เนตรนิภา
จะต้องมีคนเสี้ยมแกแน่ๆให้แกแหกคอกใจแตก
อยู่คนเดียวมันเหงา เท่าไรดีกว่าคนใจร้ายเข้า